สวัสดีครับ ผมเซฟเซฟเทป แล้ววันนี้เราอยู่กันในรายการเทปนี้มีเรื่องราว วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับผลงานเพลงเพื่อชีวิตระดับตำนาน ในอัลบั้ม หนึ่งเก้าแปดห้า ทุกรูปแบบของเทปคาสเซ็ตของศิลปินเพื่อชีวิตระดับตำนานอย่างคาราวานครับ หลังจากที่ศิลปินเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่อย่างคาราวานได้เริ่มเข้าค่ายเทปออกผลงานมาระดับหนึ่ง หลังออกจากป่ามาแสดงคอนเสิร์ต for UNICEF ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากนั้นก็มีผลงานตามมาอยู่เป็นระยะ ทั้งเทปบันทึกการแสดงสด for UNICEF บ้านนาสะเทือน คนตีเหล็ก หรือการพักวงไปออกอัลบั้ม ถนนมิตรภาพ ในนามของน้าหงาเอง และกลับมารวมตัวขึ้นคอนเสิร์ตกึ่งศตวรรษธรรมศาสตร์ตามลำดับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คาราวานได้ย้ายเข้าสู่สังกัดแกรมมี่เอนเตอร์เทนเมนต์ที่ยังเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ในขณะนั้น แต่ก็เริ่มมีศิลปินอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งรวมไปถึงคาราบาว ที่เคยมาออก Made in Thailand และยังฝากน้าหมูพงเทพมาออกอัลบั้มเดี่ยว คาราวานได้เริ่มต้นในการเข้าชายคาแกรมมี่ด้วยสตูดิโออัลบั้มชุดที่ ห้า หรือที่ทางวงนับให้เป็นชุดที่ แปด ตามปกเทป นั่นคือ หนึ่งเก้าแปดห้า หรือเป็นปีคริสตศักราชตรงตามตัวปีที่ออกเลย และหากเราซูมดูใกล้ๆหน้าปกจะเห็นได้ว่ามีวันกำกับคือ แปด เมษายน หนึ่งเก้าแปดห้า หรือ แปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นั่นเอง ถึงตอนนี้เรายังไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้ ใครที่พอจะทราบข้อมูลเรื่องนี้มาร่วมแชร์ที่ใต้คอมเมนต์กันได้เลยครับ ว่าวันที่ระบุอยู่ในปกเทปนั้นหมายความว่าอะไร อัลบั้มนี้ถือเป็นผลงานในตำนานอีกชุดหนึ่งของวง มีเพลงดังอย่าง ดอกไม้ให้คุณ จากทำนองเพลงญี่ปุ่น โดยศิลปินที่น้าหงาได้ไปพบตอนออกตระเวนคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่น และขอนำทำนองของเขามาแปลงเป็นเพลงไทยในตำนานเพลงนี้ นับเป็นเพลงในตำนานที่ยังเป็นเพลงประจำของน้าหงาเสมอมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีเพลงน่าสนใจหลายๆเพลง เช่น ฉันคือประชาชน ฉันเป็นดอกไม้ และฮิโรชิมา บทเพลงที่สะท้อนภาพเหตุการณ์ระเบิดถล่มที่เมืองฮิโรชิมาราว สี่สิบ ปีก่อนหน้า ซึ่งเพลงนี้ได้คุณจักกี้ ธัญรัตน์ มือกีตาร์จากร็อกเคสตรามาร่วมโซโล่ให้ ถือเป็นบทเพลงที่บาดลึกและกินใจที่สุด ทั้งเนื้อร้อง และโดยเฉพาะลูกโซโล่ของนาชักกี้ผู้ล่วงลับครับ สำหรับเทปที่ตีพิมพ์ครั้งแรกนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ จะจำหน่ายโดย Amigo นะครับผม ปกราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่ารุ่นนี้เป็นยังไง ตัวม้วนก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะฮะ อ่า ปก ตัวปกเนี่ยก็จะมีหลายพับหน่อยนะครับ แล้วก็ที่พิเศษเลยก็คือจะมี อ่าภาพของ บรรดาสมาชิกวงคาราวานนะครับ แล้วก็บรรดานักดนตรีรุ่นน้องที่มาเล่น backup ให้นะครับ ทั้ง อ่า ณอู๊ดยานาวานะครับ แล้วก็ อ่า ณสูรพินพุทธชาติเนี่ยหนวดอย่างเท่เลยฮะ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเครดิตนักดนตรีที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็จะเป็นเนื้อเพลงกับ อ่า บอกว่าคนร้องคนแต่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละหน้านะครับ แบบคร่าวๆกันนะครับ ตัวหน้าปกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนคนสักยันต์อะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นลายยันต์เนาะ เป็นแผ่นหลัง อาจจะหมายถึงแบบชนชั้นกรรมชีพอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็พอด้านที่สองเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นเปลวไฟไม่นานเป็นสายทาน ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ก็จะเป็นเนื้อเพลงของเพลงดอกไม้ให้คุณนะครับ มาดูที่นักดนตรีนะครับ ก็จะเป็นสุรชัยจันทมาธร อะคูสติกกีตาร์ร้องนำ ทองการธานา สไลด์กีตาร์ อะคูสติกกีตาร์ ไวโอลิน ประสานเสียง และร้องนำในเพลงคุณคือใคร วิรศักดิ์สุนทรศรี อะคูสติกกีตาร์ อิเล็กทริกกีตาร์ มงคลอุทก พิณ ฮาร์โมนิก้า วูแซมโฟเนีย ประสานเสียง ซอ ใน ฉันคือประชาชน อะคูสติกกีตาร์ใน Made in Japan นักดนตรีรับเชิญ อู๊ดยานาวา กลองเพอร์คัชชั่น ชัดชัยคณะใน เบสกีตาร์ และซินธิไซเซอร์ในเพลงคุณคือใคร ซูพุทธชาติ ผู้ช่วยบันทึกเสียง ฟรุตในเพลงบิน อะคูสติกกีตาร์ในคุณคือใคร ชักกี้ธัญรัตน์ ลีดกีตาร์และซินธิไซเซอร์ในเพลงฮิโรชิมา ผลงานเพลง สุรชัยจันทิมาธร โป๊กเป๊ก ปลาไร้วัง ฉันคือประชาชน ปลาน้อยกินปลาใหญ่ ฮิโรชิมา บิน Made in Japan หมาไม่มีชื่อ ดอกไม้ให้คุณ ทองกรันธานา คุณคือใคร ฉันคือประชาชน บันทึกเสียงสยามพัฒนาสตูดิโอ จรัญสนิทวงศ์ หกสิบห้า แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ผู้ mix เสียง ชักกี้ธัญรัตน์นะครับ แล้วก็ผู้ช่วย mix เสียง ดัดเขมะศรีสุวรรณ และสู่พุทธชาตินะครับ แล้วก็มีรูปแบบนี้นะครับ โอ้ อย่างเท่นะฮะ ทรงอย่าง bad นะฮะ แต่ว่าปูหงาอาจจะไม่ได้ sad นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น มีเครดิตนักดนตรีแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ตรงข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเพลง แล้วก็บอกว่า ดอกไม้ให้คุณเนื้อร้องทำนองดัดแปลงจากเพลงของ โซชิจิโอกินาวะนะครับ แล้วก็แต่งเนื้อภาษาไทยโดยสุรชัยจันทิมาธรนะครับ โป๊กเป๊กปลาไร้วังก็สุรชัยจันทิมาธร ฉันคือประชาชนเนี่ยณอืดแต่งนะครับผม แล้วก็ ปลาน้อยกินปลาใหญ่เนี่ยเป็นปูหงาแต่ง แล้วก็ฮิโรชิมาก็เป็นปูหงาอีกนะครับ แล้วก็หมาไม่มีชื่อก็เป็นสุรชัยจันทิมาธรครับ แล้วก็ฉันเป็นดอกไม้ก็สุรชัยจันทิมาธร คุณคือใครเนี่ยนะอืดแต่ง แล้วก็ Made in Japan ปูหงาแต่ง แล้วก็เพลงบินก็สุรชัยจันทิมาธรนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ปกสวยงามแบบนี้เลยนะครับผม น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมากเลยนะครับผม ปั๊มแรกนะครับ และต่อมานะครับราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หรือ สองพันห้าร้อยสามสิบ ประมาณนี้นะครับ โดยประมาณ แกรมมี่เนี่ยก็ได้เปลี่ยนมือผู้จัดจำหน่ายนะครับ จากอามิโก้เป็นออนป้านะครับ อย่างที่เห็นเลยอันนี้นะครับ และมีความพิเศษนะครับ ตรงที่ทางแกรมมี่เนี่ยได้จับมือกับทางออนป้าเนี่ยนำผลงานในยุคก่อนหน้านั้นมาเปลี่ยนปกใหม่ ก็คือเป็นยุคของอามิโก้ก่อนหน้านี้ พอมาเปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายเป็นออนป้าก็เลยนำผลงานที่เคยจะจำหน่ายไปเนี่ยหลายศิลปินด้วยกันเนี่ยตั้งแต่เต๋อเรวัตสามชุดนะครับ แล้วก็พี่เบิร์ดธงชัยชุดแรก น้าหมูพงเทพชุดเดี่ยว แล้วก็มันดี แล้วก็คาราวานในชุด หนึ่งเก้าแปดห้า นั่นเองนะครับ สำหรับของคาราวานรุ่นปกนี้เนี่ยจะมีออกมาแค่ชุดเดียวนะครับ เพราะเป็นอัลบั้มชุดเดียวที่จะจำหน่ายโดยอามิโก้หลังจากนั้นตั้งแต่บันทึก สิบสอง ปีคืนรังนะครับ หลังจากอัลบั้มนั้นเป็นต้นมาเนี่ยจะถูกจัดจำหน่ายโดยออนป้าเรื่อยมาเลยครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ เดี๋ยวเรามาดูปกข้างในกันดีกว่านะครับ ก็ค่อนข้างเป็นปกที่แปลกตาแล้วก็น่าน่าสนใจที่จะเก็บนะครับ ตัวม้วนก็เป็นสไตล์แบบนี้นะครับ ตัวปกเนี่ยจะผมว่ามันก็จะสวยกว่าปั๊มแรกหน่อยนะครับ โดยที่มันจะมีเนี่ยตรงเนี้ยงอกขึ้นมา ตรงบอกชื่อเพลงว่าดอกไม้ให้คุณหมาไม่มีชื่อแล้วก็ฉันคือประชาชน แต่ตัวของปกเนี่ยจะสั้นลงก็คือจำนวนพับของปกจะน้อยลงนะครับ เครดิตนักดนตรีเนี่ยก็เหมือนเดิม ชื่อเพลงก็เหมือนเดิม แล้วก็ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะครับผม ตอนที่ reproduct มาใหม่ แถมยังเป็นราคาเนี่ยจะต่ำลงกว่าด้วยนะครับผม จะขายแค่ หกสิบห้า บาท ข้อสังเกตของปั๊มที่สองเนี่ยคือปกเนี่ยจะไม่มีตัวเลขแปดตรงนี้นะครับ สังเกตปั๊มแรกนะครับ เทียบกับปั๊มแรกเนี่ย ตัวปั๊มแรกเนี่ยจะมีเลขแปดอยู่ตรงนี้นะครับผม พอมาปั๊มที่สองเนี่ยไม่มีเลขแปดแล้วนะครับผม อ่ะ แล้วก็ปั๊มต่อไปจากตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มที่สามตัวเนี้ย ก็จะสังเกตว่าเลขแปดเนี่ยก็โผล่กลับมานะครับผม อ่ะ เป็นที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับของปั๊มที่สองตัวนี้นะครับ และในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ในวาระครบรอบ ยี่สิบ ปีของคาราวานนะครับ แกรมมี่ยังได้นำอัลบั้มนี้นะครับมาวางจำหน่ายอีกครั้งพร้อมเปลี่ยนปกใหม่และฟอนต์บางส่วนนะครับ แต่วางรูปแบบปกคล้ายกับปกรุ่นที่สองโดยออนป้าก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ และยังเป็นอัลบั้มชุดเดียวนะครับที่ถูกเปลี่ยนปก แล้วก็นำมาขายในระยะนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงก่อนหน้าราว สอง ปีก่อนเนี่ยอัลบั้มชุดอื่นๆเนี่ยได้ถูกนำมารวมในซีรีส์ก่อนหน้านี้แล้วก็คือ Original Collection นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ว่าปกที่สามเนี่ยปั๊มที่สามเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ดูลักษณะตัวม้วนนะครับ ก็จะเป็นขาวๆขุ่นๆแบบนี้แหละ เขียนว่า หนึ่งเก้าแปดห้า คาราวาน อ่ะ แล้วก็จะจำหน่ายโดย เอ็ม จี เอ แหละ หน้าปกเนี่ยก็จะมีสีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจาก งานของออนป้าตะกี้นะครับ แล้วก็มีราคานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ราคา แปดสิบ บาทแล้ว แล้วก็จะจะจำหน่ายโดย เอ็ม จี เอ นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นี่ตรงนี้เพิ่มเข้ามา ตัวสีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ก็ยังคงคอนเซปต์มีตัวของเครดิตนักดนตรีอยู่ด้านนี้ แล้วก็ชื่อ อ่าเนื้อเพลงเนี่ย เนื้อเพลงชื่อเพลงเนี่ย ก็จะถูกออกแบบใหม่มาเป็นลักษณะแบบนี้แทน เป็นแนวตั้งแทนจากเดิมที่เป็นแนวนอนในปั๊มแรกนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้บอกว่าสงวนลิขสิทธิ์ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ใหม่ๆขึ้นมาหน่อย ก็ถูกนำมาขายใหม่เป็นปั๊มที่สาม ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาถึงปั๊มสุดท้ายนะครับผม ปก หนึ่งร้อยเก้า ในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ยุคที่เปลี่ยนชื่อค่ายเป็น จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับผม แนะนำให้ไปดู เทปนี้มีเรื่องราวตอนคาราวานปก หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ก็จะได้รายละเอียดที่มากขึ้น เดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางด้านขวามือนะครับผม อ่ะ ปกนี้เนี่ยก็จะสังเกตได้ก็คือเป็นราคา หนึ่งร้อยเก้า นะครับผม พวกฟอนต์ พวก layout อะไรเนี่ยก็จะสวยงาม เดี๋ยวผมให้ดูรูปเทียบกันอีกทีนะครับผม ผมว่ามันก็จะดูแบบมีความทันสมัยขึ้นกว่าเดิมและ พวก จะฟอนต์จะเป็นการจัดเรียงก็จะดูง่ายๆแล้ว จากที่ ปั๊มก่อนๆมาดู layout ดูฟอนต์ดูไอ้พวกเนี้ยตัวหนังสือดูจมๆไปกับพื้นหลัง แต่ว่า ตัวปั๊มที่สี่เนี่ย ปั๊มล่าสุดเลยก็ว่าได้ปกหนึ่งร้อยเก้าเนี่ย จะเป็นอะไรที่ดูง่ายสบายตานะครับผม สีฟอนต์สีอะไรเนี่ยก็จะโอเค ส่วนการวาง layout ต่างๆนะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือมีเครดิตนักดนตรีหนึ่งหน้า แล้วก็จะเป็นเนื้อเพลงกับชื่อเพลง ชื่อเพลงเนื้อเพลง ก็คล้ายๆกับตัวปั๊มที่สามเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละครับ อันนี้ก็จะดูแบบสีสวยกว่า สีมันจะดูแบบมินิมอลกว่านิดนึงนะฮะ ดูพาสเทลนิดๆนะฮะ ก็จะอ่านง่ายสบายตา นี่คือปกหนึ่งร้อยเก้า ซึ่งปกหนึ่งร้อยเก้าเนี่ยก็จะเป็นปกที่หายากนะครับ ค่อนข้างหายาก ใครที่เจอก็อย่าลืมสังเกตดูดีๆนะครับผม แล้วก็ สอยมัน สอยมันลงมาครับ <laughs> มาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบทั้งสี่ปกให้ดูเลยนะครับผม อ่ะ โอเคครับ และนี่ก็เป็นรูปเปรียบเทียบทั้งสี่ปั๊มนะครับผม ตั้งแต่ปั๊มแรกนะครับผม ปั๊มที่สอง แล้วปั๊มที่สาม แล้วก็ปั๊มที่สี่นะครับผม จะเห็นว่า layout เนี่ยก็จะค่อนข้างต่างกันนะครับ เหมือนก็จะเป็นรูปเดียวกันนี่แหละ แต่ขยาย อย่างอันเนี้ยเห็นหนุมานชัด แล้วก็ปกจะดำๆเหมือนแบบ มันเลอะๆนะ ผมว่าปกมันเลอะๆ พอมาปกที่สองเนี่ยก็ดูดีขึ้นมาหน่อย มีตรงนี้ตัด มีขอบตัด ส่วนปกที่สามเนี่ยก็จะเหมือนกับดึงสีพื้นหลังให้ใสสว่างขึ้น ส่วนปกที่สี่เนี่ยก็คือจะเลิศกว่าทุกปกนะครับ ก็คือมีทั้งความใสสว่างและปกตัวลายยันเนี่ยก็ยังอยู่ หนุมานก็จะตัวเล็กลงอะไรเงี้ยครับผม นี่คือรายละเอียดคร่าวๆของ เทป คาราวานนะครับ ชุดอัลบั้ม หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ มีประมาณนี้นะครับผม ลองไป ตามเก็บกันได้เลยนะครับ
ดวงตะวันทอแสง มิถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน